เดี๋ยวผมจะหยุดแล้วเปลี่ยนทิศปุ๊บเปลี่ยนทิศเห็นปะสวยปะ แต่หลบแล้วก็ยิงอัพจ้ะ มาครับผมวันนี้เรามาเปิดแพ็คไดมอนด์กันนะครับผม 1,000 บาท ของน้องธนภูมินะฮะ แพ็คนี้เลยนะครับผม มาน้องเขาบอกขอ 5,000 อัพพี่ นี่เลยเดี๋ยวเปิดไปนี้ก็ 5,000 แล้วครับผม นี่แหละครับผม 1,000M มาก่อนเลยชิวๆนะฮะ อีกสัก 1,000M ครับผม นี่ไงล่ะ 189 ใบนี้ครับผม ต้องได้อย่างต่ำ 4,000M นะ ยังไงขอบคุณน้องธนภูมิด้วยนะผมที่เอามาให้เปิดกันนะครับผมขอบคุณมากๆใบนี้ครับผม 3 2 1 ไปครับ เสียงไม่ค่อยมีเมื่อวาน stream ไป8ชั่วโมงอาจจะไม่ตะโกนนะ อาจจะแบบไม่ได้ตะโกนอะไรนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่ครับผมริวันโด โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณน้องธนภูมิด้วยนะครับผม ID นี้ ไปแล้วฮะ บ๊ายบาย